มีเงินแสนหนึ่งไม่รู้จะประกอบคอมแนวไหนดี ไม่รู้ว่าจะต้องจัดสเปคยังไงนะ วันนี้ผมได้คอมเซ็ตเซตหนึ่งครับ จากทางเลเมลนะครับ มารีวิวในราคา หนึ่งแสน บาท มี Windows แท้ มีหน้าจอ มีเมาส์ มีคีย์บอร์ด และบอกได้เลยว่าเครื่องนี้สเปคสุดๆ กับ i เก้า หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เค มันจะแรงจริงไหม มันจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาเจอผมเหมือนเดิมนบ Extreme IT วันนี้เราไม่ได้เดินไปซื้อประกอบคอมแต่อย่างใด แต่วันนี้มีคอมที่มาส่งให้ผมแบบยกเซตเลยนะครับ เป็นเซตที่เรียกว่าจ่ายราคา หนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อย บาท แล้วพร้อมเอาไปเล่นกลับบ้านนี่คือแบบพร้อมเล่นทุกอย่างเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องเครื่องนี้นะครับ มี Windows แท้มาให้ มีเมาส์มาให้ มีคีย์บอร์ดมาให้ มีหน้าจอมาให้ เรียกง่ายๆนะครับ เสียบปลั๊กต่ออินเทอร์เน็ต พร้อมที่จะใช้งานได้ทันทีนะครับ ซึ่งเครื่องนี้สเปคนะครับมาสุดทุกทางแต่คอนเซปต์ของเครื่องนี้เนี่ยเขาจะคงคอนเซปต์ตัวที่เป็นตัว ROG หรือว่าตัว ASUS TUF เอาไว้นะครับ ก็คือเป็นแนวทหารบึกบึนนะครับ โดยเคสตัวนี้จะเป็นรุ่น จี ที ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ มันเป็นเคสที่สามารถรองรับเมนบอร์ด อี เอ ที เอ็กซ์ ได้แบบสบายๆ แล้วก็สามารถติดตั้งพวกชุดน้ำ Water Cooling อัปเกรดขยับขยายอะไรต่างๆ ได้แบบ คือแบบเหลือๆ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ เครื่องนี้มีพัดลมมาให้ถึง สาม ตัว เป็นไฟแบบ อาร์ จี บี สามารถปรับแต่งได้ ในส่วนด้านหลังนะครับ มีพัดลม หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ด้านบนตัวนี้จะมีการติดตั้งหม้อน้ำสองตอนมานะครับ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยเขาใช้ชุดน้ำเป็นตัว TOUGHLIQUID นะครับ ในรุ่น สองสี่ศูนย์ นะครับ เป็นชุดน้ำหม้อน้ำสองตอน ซึ่งเอาตรงๆนะ เครื่องนี้ perfect ทุกอย่างแต่ถ้าเขาใส่หม้อน้ำแบบ สาม ตอนให้เลยอ่ะ ผมว่ามันจะดู dimension เต็มเคส และมันจะดูสเปคแบบ full มากกว่านี้ แต่ว่า สอง ตอนตัวนี้ก็ยังคงสามารถระบายความร้อนตัว ไอ เก้า ได้ไหวอยู่นะครับ ยังสามารถเล่นกงเล่นเกมอะไรต่างๆ เครื่องไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ตัวปั๊มน้ำเนี่ยก็จะมีไฟ อาร์ จี บี นะครับ เป็นโลโก้ Thermaltake ติดออกมาแบบสว่างๆนะครับ ในส่วนของตัวเมนบอร์ดครับ เครื่องนี้ได้เลือกใช้งานเป็นตัว ROG STRIX Z เจ็ดเก้าศูนย์ Gaming F นะครับ เป็นเมนบอร์ดไซส์ เอ ที เอ็กซ์ ที่เรียกได้ว่าคุณสามารถอัปเกรดอุปกรณ์ คุณอยากจะซื้ออย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นมาใส่เนี่ย สามารถใส่ใช้งานได้แบบสบายๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวแรมเนี่ย สล็อตมีทั้งหมด สี่ สล็อตด้วยกัน แต่เครื่องนี้ติดตั้งมาทั้งหมด สอง สล็อตนะครับ ก็จะเป็นตัวแรม Kingston Fury นะครับ ใน bus ความเร็ว หกพัน นะครับ ความจุ สามสิบสอง กิก แถวละ สิบหก กิก ติดตั้งมาให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ เอส เอส ดี ครับ จะเป็น เอส เอส ดี เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ หนึ่ง เทราไบต์ของทาง ดับเบิลยู ดี นะครับ ก็เป็น เอส เอส ดี ยอดฮิตนะครับ ตัวแรงสำหรับคอเกมก็ read write ห้าพัน กว่ากันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอเครื่องนี้ครับ เขาจะใช้การ์ดจอเป็นตัว Intel Arc A เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ หลายๆคนเนี่ยก็แบบ เฮ้ย การ์ดจอแยก Intel มีด้วยเหรอ ถ้าสมมติใครไม่ได้ตามข่าวอาจจะยังไม่ทราบนะครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยการ์ดจอ Intel มาตั้งแต่ช่วงประมาณปีที่แล้วแล้วนะครับ แล้วก็มาณวันนี้เดี๋ยวผมจะมาโชว์ประสิทธิภาพของการ์ดจอ Arc A เจ็ดเจ็ดศูนย์ ให้ดูกัน เนื่องจากว่า performance ต่างๆ เนี่ยมันมาสูงมากกว่าเดิมนะครับ มันมาแรงมากกว่าเดิม แล้วก็มันสามารถเล่นเกมเก่าๆได้แล้ว ช่วงแรกๆ เนี่ยอาจจะออกมามีปัญหา driver ไม่สามารถเล่นเกม DirectX เก้า ได้ แต่ณวันนี้ครับโคตรแรง เดี๋ยววันนี้ผมมีอีก test ซี เอส โก ให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ซี พี ยู แน่นอนเครื่องนี้ต้องสุดครับ Intel Core i เก้า ในรหัส หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เค เรียกได้ว่าแทบจะตัวท็อปสุดแล้ว ถ้าไม่นับตัว เค เอส ตัวนี้ก็ถือว่าท็อปแล้วนะครับ อันเนี้ยติดตั้งมาทั้งหมดให้เสร็จสรรพประกอบมาเสร็จเรียบร้อย โดยมีการจ่ายไฟด้วย power supply ของทาง Thermaltake ในรุ่น จี เอฟ สาม นะครับ ขนาด แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ ใช้งาน system นี้ก็เรียกว่าเหลือกินเหลือใช้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนตัวเครื่อง ด้านหน้านี่ก็เรียบเนียนดูสวยงามนะครับ ด้านบนมีสายจับเคสนะครับ เป็นตัว TUF เวลาอยากจะยกย้ายอะไรต่างๆเนี่ยสามารถยกย้ายได้แบบสะดวกสบายนะครับ แล้วก็front panel ด้านหน้านะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวพอร์ต ยู เอส บี Type A สอง พอร์ต พร้อมกับแจ็คเสียบหูฟังไมโครโฟนแยกกันอย่างอิสระ แล้วก็ในส่วนปุ่ม Start เปิดเครื่องมีให้ครบนะครับ ด้านหลังพอร์ต ไอ โอ ถ้าดูดีๆนะครับ มีเสาอากาศ Wi-Fi แน่นอน เมนบอร์ดตัวนี้มันรองรับ Wi-Fi นะครับ อย่างตอนนี้ที่เราจะ test ทดสอบ ผมก็เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เลย ไม่ได้ต่อสายแลนแต่อย่างใดเนาะ ซึ่งตัวนี้เป็น Windows สิบเอ็ด แต่ไม่ใช่ Windows สิบเอ็ด Home ธรรมดา เครื่องนี้ติดตั้ง Windows สิบเอ็ด Pro ของแท้มาให้จากโรงงานนะครับ ก็เรียกได้ว่าคุณสามารถเอาไปทำงาน เอาไปเล่นเกม เอาไปทำอะไรต่างๆเนี่ยได้สุดมาก เนื่องจากเครื่องนี้พอเขาใช้การ์ดจอที่เป็นตัว Intel Arc นะครับ การตัดต่อผมพูดตรงๆนะ น่าจะโคตรของโคตรของโคตรแรง ซึ่งวันนี้ผมจะมีการลอง test การตัดต่อให้ดูด้วย บอกได้เลยว่า render แบบกระพริบตาแป๊บเดียวก็คือเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนหน้าจอนะครับ ตัวนี้จะมีหน้าจอตัว TUF Gaming วี จี สอง เจ็ด เอ คิว หนึ่ง เอ นะครับ เป็นหน้าจอแบบ สอง เค ดับเบิลยู คิว เอช ดี นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ในส่วนของอัตรา refresh rate ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฮิร์ตซ์ เป็น Panel ไอ พี เอส ได้ เอส อาร์ จี บี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ สีก็เรียกว่าค่อนข้างสด ค่อนข้างตรงกันเลยทีเดียว แล้วก็ในเรื่องของ response time อยู่ที่ หนึ่ง millisec รองรับ เอช ดี อาร์ รองรับ G-Sync นะครับ เท่านี้ยังไม่หมดครับ แน่นอนมีเครื่องแล้วมีจอแล้ว ไม่มีเมาส์ไม่มีคีย์บอร์ด มันจะเล่นยังไงใช่ไหมเมาส์ครับ คีย์บอร์ดครับ ตัว TUF อีกนะครับ มีมาให้แบบครบเซต หมดนี้ตามที่ผมบอกไป หนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อย บาท หลายหลายคนอาจจะฟังแล้วแบบเฮ้ย สเปคนี้ มันอาจจะต้องได้การ์ดจอสูงกว่านี้หรือเปล่าอะไรยังไง อย่าลืมนะครับว่าเครื่องนี้มีเมาส์ มีคีย์บอร์ด มีหน้าจอ สอง อย่างนี้ก็เกือบเกือบ หมื่นห้าพัน แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว Windows สิบเอ็ด Pro Windows สิบเอ็ด Pro นี่ราคาขายปลีกน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกพันเก้าร้อย ได้นะครับ ราคา Windows หลายๆ คนลืมไปครับว่าเขาไม่มีลง Windows สิบ Windows สิบเอ็ด มาให้ ตัวนี้มีลง Windows สิบเอ็ด ที่เป็นเวอร์ชัน Pro มาให้เลยก็คือพร้อมใช้งานทุกอย่างนะครับ พูดเยอะเจ็บคอ ไม่รู้ว่าการ์ดมันแรงจริงหรือเปล่า ไปดูการทดสอบการใช้งานเครื่องนี้กันดีกว่าครับ ไป เครื่องนี้นะครับ อย่างที่บอกไปเป็น Intel บวก Intel ขนาดแท้เลยนะครับ ซี พี ยู Intel การ์ดจอ Intel ไม่ใช่การ์ดจอ on ซี พี ยู นะ มันคือการ์ดจอแยกนะครับ หลายๆคนยังไม่รู้ว่า Intel ทำการ์ดจอแยกออกมาแล้วนะครับ ซี พี ยู ครับ i เก้า หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เค นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์สำหรับในส่วนของตัว Max ที ดี พี นะครับ แล้วก็ ซี พี ยู ตัวนี้ แปด P Core สิบหก E Core สามสิบสอง Thread ด้วยกัน ความเร็วสูงสุดก็เบาๆครับ ห้าจุดห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ โคตรโหด แล้วก็ในส่วนตัวเมนบอร์ดตัวนี้เป็น ROG STRIX Z เจ็ดเก้าศูนย์ F Gaming WiFi นะครับ BIOS อัปเดตล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สอง นะครับ ในส่วนของตัว RAM เปิด XMP อย่างเดียวนะครับ Bus หกพัน ดี ดี อาร์ ห้า สามสิบสอง กิก ซื้อมาเปิดสิทธิ์ใช้งานได้ทันทีนะครับ ก็เป็น RAM ในส่วนของตัว Kingston เอส เค Hynix นะครับเขาจะมี XMP ทั้งหมด สาม โปรไฟล์ เลือกใช้งานได้ก็เปิดตัวแรงสุดไปเลย ในส่วนการ์ดครับ เป็นตัว Intel Arc A เจ็ดเจ็ดศูนย์ ตัวนี้เป็นการ์ดของ ASRock นะครับ ก็ลง driver ล่าสุดวันที่ สิบ มีนา แต่ว่า driver ตัวนี้เป็น beta จริง ๆ มันจะมี ดับเบิลยู เอช คิว แอล ด้วย ก็แนะนำถ้าเพื่อนๆลอง test จะเอาชัวร์ลงตัวเวอร์ชันเต็มไป แต่ว่า beta ตัวนี้ผมลองแล้ว work นะครับ ความแรง ซี พี ยู ครับ Single Thread แปดร้อยเก้าสิบเก้าจุดหก Multi Thread เนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด โคตรแรงนะครับ ในส่วนของตัว พี ซี Mark สิบ กันบ้าง โอ้โห ค่อยสมกับราคาคอม หนึ่งแสนหน่อยนะครับ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โคตรแรงครับ ในส่วนของตัวการ์ดจอครับ ทรี ดี Mark Time Spy เนี่ยได้คะแนนที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบเอ็ด อ่ะ หลายๆคนอาจจะแบบ เฮ้ย Intel Arc มันแรงจริงหรือเปล่า คุณลองเอาคะแนนตัว ทรี ดี Mark Fire Strike ตัวนี้ไปเปรียบเทียบกับการ์ดจอตัวอื่นก็ได้นะครับ Fire Strike ตัวนี้เนี่ยได้คะแนนที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยหนึ่ง แต้ม เล่นได้ทุกเกมแน่นอนนะครับ Battlefield V หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี นะครับ Ultra ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมแน่นอนนะครับ เรียกว่าเล่นได้ทุกเกมอะอย่าง Red Dead ที่กินสเปคโหดๆนะครับ ก็ ห้าสิบ เฟรมบวกๆ และในส่วนของตัว เอส เอส ดี นะครับ ก็ Read เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยยี่สิบหก แล้วก็ Write เนี่ยอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยหก เลยนะครับ ซึ่ง เอส เอส ดี ตัวนี้ความน่าสนใจมันอยู่ที่ Random สี่ เค ครับ สูงถึง แปดสิบหก เรียกได้ว่าโคตรของโคตรของโคตรแรงนะครับ แล้วก็ค่า write เนี่ยอยู่ที่ สามร้อยสามสิบแปด ด้วยกันนะครับ ในส่วนของตัวโปรแกรม Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ครับ ประสิทธิภาพ ซี พี ยู ตัวนี้ก็คะแนนอยู่อยู่ในช่วงประมาณ สี่หมื่น นะครับ ก็ test บางครั้ง สี่หมื่นหนึ่งพัน สามหมื่นเก้าพัน จะอยู่ใน range ประมาณนี้นะครับ มันจะติดปัญหาเรื่องของตัวความร้อนของ ซี พี ยู นะครับ แต่ก็อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าคุณจะใช้ชุดน้ำเท่าไหร่ก็ตามที มันจะได้อยู่เพียงแค่ประมาณเท่านี้แหละครับ ก็คือ เก้าสิบสอง จนถึง หนึ่งร้อย องศา เนื่องจากว่าเครื่องตัวนี้เป็นชุดน้ำสองตอนด้วย ถ้าสมมติได้ สาม ตอนมานะ น่าจะจบมากกว่านี้ เดี๋ยวไปลองดูการทำงานตัดต่อกันบ้างดีกว่าครับไปในส่วนของโปรแกรมตัดต่อนะครับ อันนี้ก็ลองเป็น Footage ตัวเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง render กันดู อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าเครื่องนี้มันจะเหมาะกับการตัดต่อทำงานเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าได้ในเรื่องของประสิทธิภาพการ์ดจอนะครับ ก็ preset ผมจะเป็น Match Source กับ เอช สองหกสี่ เหมือนเดิม ตัวการ์ดจอ Intel เหมาะสำหรับการทำงานพวก encode ถอดรหัสพวกนี้มากๆนะครับ ก็นี่ เห็นไหมครับ การ์ดจอจะมีการ run แบบว่า เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์กันเลยนะครับ แล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราจะเห็นว่าการ render นะครับ มันเร็วมาก ๆ ใช้เวลาแค่แบบ สาม นาทีเสร็จ คือฟุตตัวนี้เนี่ย โดยคอมเฉลี่ยปกติทั่วไปก็ สิบห้า นาที สิบ นาที คอมแรงๆ ก็จะอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีนะครับ แต่พอเป็นการ์ดจอ Intel นะครับ บ้าบอมาก สาม นาที โคตรแรงนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ สอง นาที สี่สิบ แล้วพูดไปแป๊บเดียวนี่คือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลอง test การเล่นเกมดูดีกว่าว่าการ์ดจอ Arc กับการเล่นเกมยุคนี้ work ไหม ลองกับเกม Call of Duty Warzone ดูนะครับ อันนี้ผมจะปรับเป็นแบบ สอง เค เพราะว่าหน้าจอตัว TUF วี จี สอง เจ็ด เอ ตัวนี้มันจะได้ที่ สอง เค นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Quality ตัวนี้ผมปรับเป็นแบบ Extreme นะครับ แล้วก็ Upscale เนี่ยเราก็ใช้ของทาง Intel เลย เพราะว่าการ์ดจอ Intel ก็จะมีตัวฟังก์ชันที่เป็น XeSS นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวนี้ตั้งเป็น Performance Mode เอาไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่า เครื่องนี้ปั่นเฟรมได้ขนาดไหน อย่าลืมนะว่า หนึ่งแสนที่บอกไปเนี่ยรวมทั้งหน้าจอเมาส์คีย์บอร์ดครับ แล้วก็ Windows แท้ด้วยไปดูกัน ออกมาแล้วนะครับ frame rate เปิดมาก็อยู่ในช่วงประมาณ หกสิบ กว่าเฟรมนะ หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เฟรม ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับ เรื่องของความร้อนเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้เรา test Cinebench มันอาจจะดูร้อน แต่เวลาใช้งานจริงอ่ะ ซี พี ยู มันจะไม่ได้ run load เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลานะครับ มันกินไฟอยู่แค่ประมาณ แปดสิบ กว่าวัตต์เท่านั้น ความร้อน สี่สิบห้า องศา ห้าสิบ องศาสำหรับ ซี พี ยู ถือว่าค่อนข้างเย็นครับ การ์ดจอ run เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ความร้อน ห้าสิบแปด คือการ์ดจอ Intel นี่ต้องบอกตามตรงว่าเย็นมาก การ์ดจอกินไฟอยู่ประมาณ ร้อยสามสิบ กว่าวัตต์เท่านั้นนะ frame rate ออกมาตอนนี้ก็อยู่ในช่วงประมาณ แปดสิบเจ็ด เฟรม แปดสิบ กว่าเฟรมนะครับ แล้วก็แรมตัวเครื่องล่อไป สิบเอ็ด กิก สิบสอง กิกนะครับ ก็ถือว่าเล่นเกมได้สบาย ๆ เลย เดี๋ยวเราไปดูผลสรุปคะแนนครับ ออกมาเรียบร้อยนะครับ average frame อยู่ที่ แปดสิบสอง เฟรมด้วยกันนะครับ ก็จะเห็นว่า ซี พี ยู เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์อันนี้คือเหลือ ๆ ไม่มีอาการคอขวดแต่อย่างใด แล้วก็ความร้อนการ์ดจอ ห้าสิบเจ็ด องศาเท่านั้นโดยเฉลี่ย ไปลองดูเกม Hogwarts Legacy กันดีกว่าปะเกมนี้ตั้งค่าเหมือนกันนะครับ สอง เค XeSS VSync ตัวนี้ปิดไปนะครับ แล้วก็ frame rate นี่ปรับแบบ Ultimate ไปเลยนะครับ ในส่วนของตัวการตั้งค่านะครับ ปรับเป็นแบบ Ultra เน้นสวยนะครับ เล่นเกมเครื่องระดับราคาเรือนแสนต้องปรับสุดครับ ไปดูกัน โอ้โห ฉาก loading นี่แอบช็อกเหมือนกันนะเนี่ย ล่อไปแล้วจะ ยี่สิบ กิกแล้วนะครับตอนนี้ frame rate ทำออกมาอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เฟรมครับ แล้วก็ ซี พี ยู เกมนี้จะกินเปลืองกว่าเกมเมื่อกี้นะครับ เราจะเห็นเลยว่ามีการดีดไปถึง สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการกินไฟจะสูงมากกว่านะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นเกมแนว Open World จะใช้ ซี พี ยู ที่ค่อนข้างเยอะมากกว่า แต่ถามว่าเล่นได้ไหมลื่นไหม อย่างที่เคยเล่าๆไปนะครับ การ์ดจอ Intel Arc เนี่ยเทพมากสำหรับเกมที่เป็น DirectX สิบสอง ดังนั้นถ้าสมมุติคุณมี เล่นเกมใหม่ๆเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าแม่งจะเล่นไม่ได้ คือลื่นเลยแหละ ใช้คำพูดว่าโคตรลื่นนะครับ นี่ ทำงานก็ดีเล่นเกมก็แจ่มนะครับผมฟืบลองวิ่งกันดู เดี๋ยวผมจะพาไป test หลาย ๆ เกมนะครับ ให้เพื่อน ๆ มั่นใจว่าการ์ดตัว Intel Arc ตัวนี้ตอบโจทย์ในการใช้งานได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวไปลองเกมเก่ากันดูกับ Counter Strike ซี เอส โก กันดูครับ เกม Counter ซี เอส โก นะครับ ถือว่าเป็นเกมที่มีปัญหากับ Intel Arc สมัยตอนเพิ่งเปิดตัวใหม่ ๆ มาก เพราะว่ามันเป็นเกมที่ไม่ได้ใช้ DirectX สิบสอง สิบเอ็ด ตัวใหม่ ๆ นะครับ เกมนี้ก็ พอมานะวันนี้เนี่ย อัปเดต driver การ์ดจอแล้วปัญหานี้จบจริงนะครับ ก็ลองเล่นแบบ สอง เค ปรับกราฟิกสูงสูงสูงประมาณนี้เลยนะ ก็คือเน้นตามที่เกม preset มาให้นะครับ frame rate ที่ทำออกมาได้ครับ สองร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยแปดสิบ เฟรม คือ เอ็ม เอส ไอ Afterburner มันไม่ได้รองรับเกม Counter นะครับ อุ้ยสามร้อยเจ็ดสิบ แล้วนะเนี่ย เล่นได้เลย คือจบหมดปัญหาแน่นอนไม่ต้องกังวลว่า เฮ้ย ซื้อการ์ด Intel มาต้องเล่นแต่เกมเก่านะครับ เกมใหม่ๆ เกม เอ้ย ไม่ใช่สิ พูดผิด เกมอะไรนะการ์ด Intel ไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นแต่เกมใหม่ เกมเก่าๆ เล่นไม่ได้ เพราะว่า DirectX เก่าๆ เล่นแล้วมันไม่ดี อันนี้คือจบปัญหาแล้วครับ driver ตัวใหม่ออกมาแก้ไข support ในส่วนของตัวเกมเก่าๆ DirectX เก่าๆ เรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของเกม Need for Speed นะครับผมจะตั้งค่าเป็นแบบ สอง เค นะครับ แล้วก็ใช้ตัว Graphic Quality เป็นแบบ Ultra ส่วนตัว Upscale เนี่ย เกมนี้มันจะรองรับแค่ตัว เอฟ เอส อาร์ นะครับ ผมก็เปิดเป็น เอฟ เอส อาร์ สอง แล้วกัน การ์ดจอตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ frame rate ครับ เจ็ดสิบ นี่ กินแรมไป สิบเจ็ด กิกนะครับ เรียกว่าชิลเลยอะ เรื่องความร้อน ซี พี ยู เกมนี้ก็จะค่อนข้างกิน ซี พี ยู เช่นเดิมนะครับ เนื่องจากว่าเกมไหนก็แล้วแต่ที่มันเป็นแนว Open World มันจะกิน ซี พี ยู มาก ๆ ตอนนี้ ซี พี ยู ล่อไปแบบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าวัตต์ ความร้อนก็อยู่ในช่วงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ส่วนมากจะอยู่ประมาณ หกสิบ กว่าๆ แต่ก็เนี่ยมี เจ็ดสิบแปด บ้างประปรายนะครับ แล้วก็การกิน ซี พี ยู อยู่ที่ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่เอาตรงๆนะ ถ้าเซตนี้ใส่แบบหม้อน้ำสามตอนมาเลยนะ มันจะเป็นอะไรที่แจ่มว้าวมาก ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการเล่นเกมครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคอมในงบราคา หนึ่งแสนนะครับ จ่ายเงินไป หนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ก็คือจบทุกอย่างจริงๆนะครับ คือได้ประกันของทาง Synnex l e m e l นะครับ แล้วก็ได้ในเรื่องของหน้าจอที่เป็นแบบ สอง เค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ได้ เอส อาร์ จี บี เนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ เป็น หนึ่ง millisec นะครับ แล้วก็ได้เมาส์คีย์บอร์ดที่เป็นตระกูล TUF ทั้งเครื่องจะมีแค่การ์ดจออย่างเดียวที่ไม่ใช่ตัว TUF กับเมนบอร์ดนะครับ ซึ่งเครื่องนี้เท่าที่ผมลอง test เล่นเกม work มากนะครับ ใครที่แบบว่ากังวลเฮ้ยเมื่อก่อนผมได้ยินข่าวการ์ดจอ Intel Arc เล่นเกมไม่ดี เล่นเกมเก่าๆ พวก DirectX เก้า อะไรพวกนี้เล่นแล้วกระตุก Counter ซี เอส โก มีปัญหา วันนี้ลองให้ดูแล้วจบทุกปัญหาจริง driver ตัวใหม่ออกมาโคตรแรง ซี เอส โก นี่ สามร้อย กว่าเฟรม ปรับระดับสูง สอง เค นะครับ ก็เรียกว่าเล่นลื่นแล้วกันเล่นลื่น แล้วก็ในส่วนของตัวแรม สามสิบสอง กิกแค่นี้เหลือกินเหลือใช้อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีแค่อย่างเดียวที่ในมุมมองผมคือเครื่องนี้มาสุดขนาดนี้ แต่หม้อน้ำให้มาเป็น สอง ตอน จริง ๆ ถ้าสมมุติเขาจัดเป็นหม้อน้ำสามตอนไปเลยเนี่ย มันจะดีมากกว่าเนื่องจากว่าตัว ซี พี ยู ไอ เก้า เนี่ยก็จะมี การทำงานการกินไฟที่ค่อนข้างสูง ความร้อนก็ปล่อยออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถามว่าเอาอยู่ไหมมันจะมีปัญหาหรือเปล่า ไม่มีปัญหาสบายนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ที่ผมลอง test ไปเนี่ยเป็นพัดลมแบบ auto ตลอดเลยนะครับ ซึ่งตัวชุดน้ำตัวนี้พัดลมมันแรงมาก ถ้าสมมุติคุณต้องการให้เย็นมากกว่านี้ คุณแค่ปรับรอบพัดลมเพิ่มขึ้นให้มันวิ่งแบบ max speed ที่ สองพัน รอบแค่นี้ก็คือจบทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ใครอยากได้ลองดูครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ใต้ description แล้วกันลองดูครับแสนหนึ่งรับรองจบไม่ต้องเครียดไม่ต้องปวดหัว พังแล้วมีเคลมอะไรยังไง ส่งที่เดียวจบเลยนะครับไปละครับผมสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน รอบหน้าจะมีอะไรมารีวิวอีก รอติดตามชมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ ไปแล้ว เล่นเกมต่อดีกว่า นักซิ่งนักซิ่ง